แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย แจ็คช่วยด้วย แจ็คช่วยด้วย กากอยมารังควานอาม่วย ข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วย หอคอยตั้งเกาะกลางลำห้วย แจ็คมาถึงร้อง oh my god เจ้าหญิงคุณคงจะไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอดผมไม่น้ำไม่เป็น กากอยยิ้มหัวเราะสะใจ เจ้าหญิงเชิดอิงถอนหายใจ ไล่คาวบอยหนุ่มรีบกลับไป แจ็คเดินกลับพร้อมความปราชัย แจ็คเรียนว่ายน้ำ ยี่สิบ ปี ตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีไลน์บอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้ จะไปช่วยมั่วยิ้มยินดี คุณพระช่วย แจ็คช่วยด้วย กากอยยังรังควานอาม่วย ข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วย หอคอยยังอยู่กลางลำห้วย แจ็คมาถึงตะโกน oh yeah ฟรีสไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่หารู้ไหมว่ามีจระเข้เงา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 คาวบอยตายอย่างทรมาน กากอยขอเจ้าหญิงแต่งงาน ม่วยตกลงเพราะกลัวขึ้นคาน อวสาน